สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสม.ช่วยด้วยครับ 9 เมษายน 2515 ครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป มาพบปะกับพี่น้องอสม.ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ ตั้งชื่อคลิปว่าด่วนอสม.ช่วยด้วยครับอสม.ช่วยได้จริงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เพราะว่าอสม.มีอยู่ประมาณล้านกว่าคน ถ้าอสม.ไปบอกต่อ บอกญาติพี่น้องของตนเองบอกคนในหมู่บ้านในคุ้มที่รับผิดชอบ1บอก10อสม.ล้านคนนี่จะทำให้คน ปฏิบัติตาม ได้อีกถึง10ล้านคน จะช่วยยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโรคโควิด -19 ในช่วงเมษายน ช่วงสงกรานต์นะครับ รัฐบาลพยายามทำทุกวิธีทางที่จะสกัด โควิด -19 เอาไว้ให้อยู่ เตรียมหมอเตรียมเตียงเตรียมยาเตรียมคู่สายอะไรนะสปสช.สายด่วน 1330เนี่ยเตรียมเพิ่มอีกไม่รู้กี่พันคู่สาย เพื่อที่จะรองรับการโทรศัพท์จองเตียงจอง โรงพยาบาลหน่วยบริการคู่รักษาเมื่อตรวจ ATK พบผลบวกอะไรก็ว่ากันไป อันนั้นก็ เรียกว่าเป็นการเตรียมอีก ขั้นหนึ่งหากมีการติดเชื้อมากมายนะครับในช่วงสงกรานต์และหลังสงกรานต์ แต่ว่าการเตรียมอีกแบบหนึ่งนี่ ใช้ความรู้ ใช้ข่าวสารไปบอกกับญาติพี่น้องนี่ ถ้าสามารถทำได้ก็จะลดปัญหาลงได้เยอะมาก ต้องด่วนครับอสม.ต้องช่วยครับ ถ้าอสม.ช่วย พี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนตลอดคนที่กำลังจะเดินทางกลับ ก็จะปลอดภัยคนเดินทางกลับก็จะปลอดภัยคนอยู่บ้านรอญาติพี่น้องมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะปลอดภัยไม่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ เรานำข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้ามาเล่าให้ฟังครับ ทางรัฐบาลขึ้นข่าวทางเพจไทยคู่ฟ้าบอกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษครับชวนรู้จัก Self Clean Up ภาษาอังกฤษครับ ก็ต่อด้วยคำภาษาไทยบอกว่าข้อปฏิบัติที่จะช่วยให้พวกเราทุกคนลดเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์คำว่า Self Clean Up ภาษาอังกฤษก็แปลว่าทำตัวเองให้สะอาด ถ้า แปลความหมายที่ไม่ต้องตรงตามศัพท์ก็คือทำตัวเองไม่ให้ติดเชื้อโควิด -19 นั่นแหละ นะครับ มาดูรายละเอียดจากเพจไทยคู่ฟ้าครับจะแนบลิงก์เพจไทยคู่ฟ้าไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านอีกครั้งนะครับแต่ตอนนี้จะอธิบายไปก่อนดังนี้ครับ Self Clean Up เตรียมพร้อมก่อนเดินทางปลอดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับ1 สัปดาห์ก่อนเดินทาง สำหรับผู้ที่เดินทางกลับบ้านนะครับหรือจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องมีการเตรียม คือออกจากบ้านเมื่อจำเป็นนะครับ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็น และก็ ถ้าท่านเป็นผู้เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่ม608หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านได้ ถ้าทำได้จะดีมากนะครับ ต่อไปก็เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับเวลาอยู่ทักทายกับใครหรือว่าอยู่ใกล้ใครก็แล้วแต่ ระยะห่างต้อง 1-2 เมตรนะครับ สวมหน้ากากอนามัยครับ และทับด้วยหน้ากากผ้าโอ้โห2ชั้นเลยนะครับนี่ ชั้นแรกเป็นหน้ากากอนามัยชั้น2เป็นหน้ากากผ้านะครับ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็อย่าให้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยรวมทั้งใบหน้าอย่าใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยรวมทั้งใบหน้าตาจมูกปาก มือไปจับอะไรมาก็ไม่รู้อย่าไปจับปากจับจมูกจับตา นะ ใบหน้านะระวัง ทีนี้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ เช่น ประตูทำนองนี้ครับ ประตูลูกบิดเปิดประตูเข้าออกเนี่ยทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆแยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น ทานอาหารปรุงสุกใหม่ แยกสำหรับใช้ช้อนกลาง ส่วนตัว หากสงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยงตรวจ ATK ด้วยนะครับ การตรวจ ATK นะครับ คัดกรองตัวเองเพื่อลดความเสี่ยง ไม่นำเชื้อกลับไปบ้านแพร่ให้กับผู้สูงอายุสำหรับผู้ที่จะเดินทางกลับจาก ที่อื่นจะกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์นะครับ ตรวจ ATK ถ้าผลเป็นบวกต้องรักษาไม่ต้องกลับเลย นะถ้าผลเป็นลบโอเคสบายกลับบ้านนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ ใครที่ฉีดเข็ม2มาแล้วครบ3เดือนเกิน3เดือนฉีดเข็มกระตุ้นครับ แล้วก็กลุ่ม608ที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลของเรา โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับควรจะฉีดนะครับ เอา608ทั้ง3กลุ่มมาแหละ ก็60ปีขึ้นไปแล้วก็7โรคเรื้อรังแล้วก็หญิงมีครรภ์ควรจะฉีดเข็มกระตุ้น เพื่อที่จะให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคพอลูกหลานเดินทางกลับมาจากจังหวัดอื่นๆมาเยี่ยม มา สังสรรค์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะได้ปลอดภัยทั้งผู้มาและผู้อยู่นะครับ ทั้งหมดคือ Self Clean Up นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องอสมฟังแล้วเข้าใจ บอกญาติพี่น้องต่อครับจะเกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลครับและจะช่วยหยุดยั้งโควิด -19 ได้ หลังสงกรานต์มาดูกัน ว่าหลังสงกรานต์ผ่านไป1สัปดาห์ผ่านไป2สัปดาห์ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าหลังสงกรานต์ผ่านไป1สัปดาห์2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบันนี้โอ้โหแสดงว่า มันจะ ติดไปทุกคนเหมือนหมอ มนูญลีชเวงวงศ์เคยพูดเอาไว้ไหมในเพจหมอมนูญลีชเวงวงศ์ เขา เคยพูดว่าติดทุกคนนะ มันมีโอกาสที่จะติดทุกคน แต่ถ้าเราสกัดกั้นไว้ ด้วยวิธีปฏิบัติแบบนี้ มันก็อาจจะติดน้อยลง ทุกอย่างอยู่ที่การป้องกันครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านขอให้ทุกท่านช่วยด้วยครับสวัสดีครับ